ข้างที่ใช้ hair mask กับข้างที่ไม่ได้ใช้ hair mask สภาพผมคือต่างกันขนาดนี้เลยมาสก์ผมที่เป็นไวรัลใน
มา
TikTok ตัวนี้ก็คือต้องมีติดบ้านไว้เลย เพราะว่าน้องเป็นมาสก์ผมที่เนื้อเข้มข้นมากแต่ว่าไม่ทำให้ผมหนักจนลีบแบนนะคะ
แต่
เดี๋ยวลองใช้ข้างเดียวเทียบให้ดูแบบชัดๆ ข้างที่ใช้เนี่ยคือผมนุ่มลื่น
เรียบ
สวยไม่ชี้ฟูไม่พันกันอีกข้างหนึ่งก็คือฟูไม่ไหว
แต่
หลังจากที่เรามาสก์ทั่วทั้งหัวแล้วนะคะ ผมก็คือเงาสวยมาก สางได้แบบลื่น smooth ไม่มีสะดุดเลยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของ 6 Beauty Serum เข้มข้นที่ช่วยบำรุงล้ำลึกให้ผมเราสวยเสมอกันทั้งเส้นตั้งแต่โคนจรดปลาย สมกับเป็นมาสก์ผมลื่นจริง ซึ่งอันนี้นะคะก็เป็นกระปุกที่ 2 ของออมแล้ว เพราะว่ากระปุกแรกเนี่ยออมไปซื้อมาตั้งแต่ตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่น คนรีวิวเยอะมาก เพราะว่ามาสก์ตัวนี้เขาเป็นมาสก์อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นอยู่แล้ว ดีใจมากนะคะ ที่ตอนนี้เราไม่ต้องดันด้นไปซื้อไกลขนาดนั้นแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาเข้าไทยอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ มีร้าน Official Store ให้เราได้ช็อปกันแบบมั่นใจนะคะ ว่าเราจะได้ของแท้แบบแน่นอน 100%อย่างกระปุกนี้นะคะออมก็ได้มาจากวัตสันใครอยากจะช็อปออนไลน์อะไรเงี้ยก็หาตามแพลตฟอร์มต่างๆได้เลย ใครเห็นคลิปนี้ใน TikTok เดี๋ยวออมแปะพิกัดไว้ให้นะคะ